Cooling Joystick จอยพัดลมระบายความร้อนพร้อมกับเป็น power bank ภายในตัว และอุปกรณ์เสริมเล่นเกมมือถือต่างๆอีกมากมาย สามารถสั่งซื้อผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับผม สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมหมายกับรายการ Mai Ch Well Game CarpeDiem Magic Book นะผมสำหรับเกมนี้ในวันนี้ก็มีของฟรีมาแจกพวกเราทุกคนกันแล้วนะครับผมเพียงแค่เข้าตรงแฟนเพจของ Facebook ผมแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะครับผม carpediem dot th นั่นเองแล้วก็กดถูกใจด้วยนะครับผมพร้อมกับส่งข้อความไปหาแอดมินเพจบอกว่ามาจากช่อง Mai Ch ทางแอดมินเขาก็จะให้คูปอง เพื่อเอาไปแลก หนึ่งพัน ทับทิมฟรีในเกมเลยนะครับผมอาให้กันฟรีๆอย่างนี้เลยนะก็เข้าเกมมาฮะแล้วก็เลือกตรงกล่องของขวัญกิจกรรมนั่นเองแล้วก็เข้าไปตรงหมวดของคูปองนะครับแล้วก็นำโค้ดที่เราได้จากแอดมินมาใส่ซึ่งไอโค้ดเนี่ยสามารถใส่ได้แค่ ไอ ดี ละครั้งแล้วก็หนึ่งโค้ดต่อหนึ่ง ไอ ดี ด้วยนะครับไม่สามารถใส่ซ้ำได้นะโอเคแล้วก็ได้รับมารางวัลคูปองได้ส่งไปยังกล่องจดหมายของคุณแล้วตรวจสอบที่กล่องจดหมายแล้วก็ไปตรวจสอบดูเลยนะครับ จี เอ็ม อ่ากล่องจดหมายและ จี เอ็ม นะนี่ไง หนึ่งพัน อี เอ นะหรือว่า หนึ่งพัน ทับทิมนั่นเองนะครับเรียบร้อยเพียงแค่นี้ของกิจกรรมนี้ก็จะเริ่มตั้งแต่ตอนที่ผมลงคลิปไปจนถึงวันที่หนึ่งเมษายนเที่ยงคืนนี้ก็จะหมดเขตแล้วนะครับเพราะฉะนั้นรีบๆเล่นนะมีเวลาเล่นประมาณหนึ่งวันครึ่งอ่ะเออกิจกรรมนี้นะผมรีบๆไปขอกันได้เพราะว่า อ่าโค้ดมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมรีบๆไปขอกันได้นะโอเค เข้าเรื่องกันต่อเลยนะผมสำหรับในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำวิธีที่ทำให้ตัวละครของเรานั้นโหดโหดมากๆเลยแหละเออเดี๋ยวผมจะมาแนะนำกันนะครับหลายๆคนก็แบบเฮ้ยทำไมตัวละครผมก็เกรดสูงแต่ทำไมไม่โหดเดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับกันนะครับในวันนี้โอเคไปรับชมกันได้เลยฮะ โอเคเคล็ดลับนะครับผมก็คือคุณต้องเริ่มมาตั้งแต่ตัวละครจากระดับ A นะครับผมอ่าโอเคตามที่ขึ้นอยู่ตรงหน้าจอนี้เลยนะครับผมสังเกตตรงคำว่าพิชิตตรงกลางหน้าจอนะครับจะมี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สี่ทับห้า นะมันจะเต็ม ห้าทับห้า นั่นเองแต่ว่าตอนนี้ยังไม่เต็มนะครับผมจะถามเอ่อผมจะบอกว่าทำยังไงนะโอเคแล้วก็กดตรงคำว่าพิชิตนะครับผมแล้วก็ กด พิชิตไปเลยทีนี้ปุ๊บมันก็จะมีตัวละครที่แบบเหมือนกันขึ้นมาให้เราแล้วก็กดเข้าไปเลยนะครับจริงๆมันต้องใช้ทั้งหมด แต่ละครั้งต้องใช้ทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะก็จะเป็นตัวแบบล่างต้นแล้วก็ไอตัวที่เราจะมากินห้าตัวนั่นเองใครที่ยังไม่รู้ว่าเกมนี้เกมอะไรหรือว่ารายละเอียดก็สามารถย้อนไปดูคลิปกันได้นะผมก็เคยรีวิวไปแล้วลิงก์ใต้คลิปด้วยเช่นกันนะครับผม ใครจะดาวน์โหลดดาวอ่าใครจะดาวน์โหลด iOS หรือว่า Android ก็ลิงก์ใต้คลิปผมแปะไว้หมดแล้วนะช่วงนี้อำนวยความสะดวกเต็มที่ครับพอพิชิตเต็ม ห้าทับห้า แล้วก็จะได้ ตามนี้เราก็กดวิวัฒนาการไปเลยนะครับโอเคจากพิชิตเมื่อกี้ห้าสิบใช่ไหมมันก็จะหักครึ่งหนึ่งทุกครั้งที่เราวิวัฒนาการจะเหลือแค่ยี่สิบห้าในครั้งนี้เราก็ต้องไปหาตัวแบบนี้มาห้าตัวเพื่อมาพิชิตนั่นเองนะครับโอเคผมขออนุญาตไปหาก่อนนะ โอเคครับผมโอ้ กว่าจะหาได้ไม่ง่ายเลยนะครับมันก็ต้องมีแบบทั้งหมดแบบเนี้ยหกตัวให้เรานะครับผมโอเคร่างแรกก็นี่เลยฮะที่มัน พิชิตไว้แล้ว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็กดพิชิตต่อเลยฮะก็จะกลายเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในระดับ S นะของการพิชิตจะบวกครั้งละสิบนะครับ พิชิตไปเรื่อยๆเลยฮะก็เป็น สี่สิบห้า ตัวต่อไปก็จะเป็น ห้าสิบห้า นะครับผมค่าพิชิต แล้วก็ตัวที่สี่ครับก็จะเป็น หกสิบห้า และตัวสุดท้ายมันจะคูณสองนะครับผมจาก เจ็ดสิบห้า คูณสองไปก็กลายเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็กดเริ่มพิชิตไปได้เลยครับ อ่าพิชิตเต็มเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นแม็กนั่นเองนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พิชิตแล้วก็กดวิวัฒนาการไปต่อมันก็จะหักครึ่งหนึ่งนะเหลือเพียงแค่ เจ็ดสิบห้า ให้เรานะฮะโอเคพิชิตมาได้เป็นตัวนี้นะครับผม เอส เอส ไอตัวแมวมีปีกไปเนี่ย <laughs> ผมก็ต้องไปหาไอตัวนี้มาอีกห้าตัวนะเพื่อที่จะมาทำการพิชิตนั่นเองนะครับตอนนี้ก็มีแค่เจ็ดสิบห้าเท่านั้นนะโอเคผมขออนุญาตไปหาก่อนแล้วกันเตรียมตัวอื่นไว้เยอะแยะนะครับแต่ไม่ได้นะมาได้ตัวที่ไม่ได้เตรียมไว้ว่ะต้องไปหาใหม่หมดเลย โอเค ก็ไปหามาได้ทั้งหมดสองตัวนะครับตอนนี้เอาไปทีละนิดทีละนิดแล้วกันเนาะเพราะว่ามันค่อนข้างใช้เวลาในการหานะครับเพราะว่าเราก็ต้องหามาจากระดับเดี๋ยวผมค่อยบอกแล้วกันโอเค นี่ครับผมเจ็ดสิบห้าไปหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยไปหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับระดับ เอส เอส เพิ่มทีละยี่สิบห้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหากันต่อเลยนะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่าผมไปหายังไงนะคลิปนี้ผมก็จะมาอธิบายแล้วกันก็คือเราก็ไปเอาพวกนี้แหละที่เราฟาร์มได้พวกมอนที่เราฟาร์มได้ตามด่านนะครับผมก็เอามา เกรด C บ้างเกรด D บ้างเกรด B บ้างแล้วก็เอามาแล้วก็กดทำการ วิวัฒนาการมันนั่นเองนะเดี๋ยวรอบนี้ผมวิวัฒนาการสองตัวไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเพื่อโอกาสที่จะได้เยอะขึ้นนั่นเอง อ่าเหมือนกับเราเพิ่มเกรดให้กับตัวมันนั่นเองนะครับไปเอาตัวเกรดต่ำๆมา ทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะใช้เวลานานนิดหนึ่งนะแต่ว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่าเพราะว่าตัวละครของเรามันจะเก่งขึ้นนะครับ อ่า โอเค กดวิวัฒนาการไปครับไอเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นี่คือเปอร์เซ็นต์บวก damage บวกเลือดบวกเกราะอะไรให้กับฮีโร่ของเราเลยนะไอเปอร์เซ็นต์ที่ผมบอกเนี่ยเพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ยิ่งเยอะ ตัวเรายิ่งโหดครับ โอเคผมก็ลุ้นไป เอส เอส ถ้าเกิดได้ตัวมีปีกได้ตัวนี้ว่ะมันไม่ต้องการอ่ะขอตัวแมวมีปีกหน่อย ขอหน่อยขอหน่อยสักตัวก็ยังดีโอ้โห ถ้าเราได้ตัวที่เราไม่ต้องการนะก็หรือว่าเรามีเยอะแล้วเราก็สามารถที่จะลบทิ้งไปได้เลยนะครับ อันนี้คือผมมีเยอะแล้วไงตัวพวกนี้ผมลบทิ้งเลยนะ โอเคขั้นตอนการหาก็หาตามนี้เลยแล้วก็ไปเอามาใหม่ครับอืมไปเอาตัวที่เราฟาร์มได้มาใหม่ตามด่านแล้วเราก็มาอัปเกรดแบบเมื่อกี้อัพไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ตัวที่เราต้องการก็คือเจ้าตัวไอแมวมีปีกนี้นั่นเองนะครับตามนี้เลยฮะวิธีการหา หา <laughs> ทั้งวันนะบอกเลย โอเค ได้มาอีกตัวนะฮะ อัพไปก่อนแล้วกัน ก็จาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไป หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ตัวที่สามนะ ก็จะเป็น สามทับห้า ละ อ่า และเกมนี้มีระบบป้องกัน macro หรือว่าป้องกันพวกโปรแกรมช่วยกดด้วยนะครับ จะได้ไม่เป็นการเอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ ก็ค่อนข้างจะดีเลยฮะ มา อยู่ไหน โอเค นี่ ได้มาอีกตัวแล้วฮะ ตัวที่สี่ จาก สามทับห้า ก็กลายเป็น สี่ทับห้า แล้วก็จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ กลายเป็น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage ของเรานะ ค่าสถานะทุกอย่างเลยแหละ ไม่ใช่แค่ damage นะครับ โอเค กดไป เหลือตัวสุดท้ายครับผม ขอเวลาไปหาก่อน <laughs> หายากหาเย็นเหลือเกิน โอเคครับผม ได้เรียบร้อยหลังจากที่ไปกดมา เกือบ สิบห้า นาทีอ่ะ เออ ถ้าเกิดตัวที่ไม่ต้องการนะครับผม กด กดรัวๆเลย จาก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ก็บวกไปตัวเป็น สองร้อย ใช่ไหม แล้วมันคูณสองก็กลายเป็น สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เรียบร้อย พิชิตนะครับผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะมีขึ้นตรงกล่องข้อความโชว์คนอื่นด้วยนะว่าเราพิชิตได้นะครับ ทีนี้เราก็กดทำการวิวัฒนาการไปเลยครับ จะได้ตัวอะไร ขอตัวที่ได้เตรียมไว้ก่อนเถอะ โอเค ตัวนี้รู้สึกว่าผมเตรียมไว้นะ จะได้ไม่ต้องไปหากันให้เหนื่อยนะครับ ผมจะได้ต่อเนื่องกันเลยสำหรับคลิปนะครับ นี่เรียบร้อย โอเค มาต่อกันเลยครับผม ทุกครั้งที่เราวิวัฒนาการนะครับของค่าพิชิตเราก็จะถูกลดลงครึ่งหนึ่งนั่นเอง เมื่อกี้ เอส เอส ก็มี สี่ร้อย ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้ เอส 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 เหลือแค่ สองร้อย แล้วนะครับ แล้วก็มากันเลยฮะ พิชิตกัน โอเค ระดับ สาม เอส นี่จะเพิ่มทีละ ห้าสิบ เลยนะครับผม เปอร์เซ็นต์นะ โอเค ตัวที่สองกันต่อเลยครับ ก็ สองร้อยสิบ ไป สามร้อย นั่นเอง ก็ไปเรื่อยๆฮะ ตัวต่อมาตัวที่สามครับผม ไป สามร้อยห้าสิบ และตัวที่สี่ครับ ไป สี่ร้อย ตัวสุดท้ายตัวที่ห้าครับผม จาก สี่ร้อย ใช่ไหม เราใส่ไปตัวมันจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ แล้วก็คูณสองกลายเป็น เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่แหละ คือเอาง่ายๆอ่ะ คุณมีแค่ระดับ สาม เอส อ่ะ แล้วคุณพิชิตแบบผมได้อ่ะ เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบผมได้อ่ะ ทำแบบเนี้ย คือคุณจะโหดมาก ด่านคุณจะไปได้ไกลมากนะครับ นี่คือ เคล็ดลับความโหดของเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม อ่า แล้วต่อไปครับผม เราก็ทำการ วิวัฒนาการไป X ต่อนะครับ แต่ว่าการไป X นี่มันต้องใช้หินแดงด้วยนะ ใช้แค่หินวิญญาณอย่างเดียวไม่ได้นะครับ หรือว่าใครมีทับทิมรวยทับทิมแบบสายเติมอยู่แล้วก็จัดทับทิมไปเลยก็ได้นะครับ แล้วผมลองดูแล้วกันอะ เพราะว่าหินผมมีน้อย อื้อหือ ไม่ได้ว่ะ หินแดงผมมีน้อยอะ โอเค โอเค อื้อหือ ไม่ติดหมด <laughs> เรียบร้อย ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติดว่ะ เดี๋ยวผมไปให้ดูตัวอย่างแล้วกันนะ ที่ผมทำติดไว้แล้วนะครับผมในตัว X นั่นเอง อ่า เอาเป็นตัว อ่า ตัวนี้แล้วกัน นี่เลยครับผม ถ้าเกิดเราวิวัฒนาการจาก สาม เอส ที่มันบวก เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ มา เป็น X นะครับผมจะเหลือบวก สี่ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงค่าพิชิตแล้วก็ ฮีโร่ระดับ X มันจะมีให้เราอัพทั้งหมดถึงสิบตัวเลยนะใครอัพแบบเต็มสิบได้พิชิตเต็มสิบได้นี่คือแบบโคตรจะสุดแล้วอ่ะจริงๆผมยังไม่กล้าเลยนะเพราะว่าตัว X ในเกมนี้จะค่อนข้างหายากถึงยากมากนะครับเพราะฉะนั้นก็ถ้ามีตัว X ก็ใช้ก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบนำมาพิชิตนะครับผมแบบผมเดี๋ยวนี้ก็ศูนย์ทับสิบไปไม่เป็นไรแต่ว่าเรามีค่าพิชิตสี่ร้อยห้าสิบอยู่แล้วไงแล้วก็ใช้ไปก่อนได้นะผมไม่ต้องรีบร้อนนะก็คือมาถึงระดับนี้ได้ก็เรียกว่าโหดแล้วอ่ะใครมาได้นี่คือแบบ สู้กันพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมพิเศษด้วยก็คือกิจกรรมวิวัฒนาการได้รับฮีโร่ X หนึ่งครั้งก็จะได้รับสุ่มฮีโร่ X หนึ่งครั้งไปด้วยก็เหมือนกับว่าถ้าเกิดแบบเมื่อกี้ที่ผมทำไงถ้าเกิดจาก สาม เอส ผมใช่ไหมกดวิวัฒนาการติด X ขึ้นมานี่ผมได้เป็นอันนี้ด้วยนะเนี่ยก็คือได้แบบสุ่ม F อีก X อีกหนึ่งตัวเลย ระยะเวลามันก็มีบอกนะถึง วันไหนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นใครที่จะรีบเอา X เยอะๆได้ครับผมตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับผมเติมวิวัฒนาการเอา X ตัวเดียวคุณจะได้ X แถมฟรีๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผมตามกิจกรรมนี้เลยแล้วก็มีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายด้วยนะครับผมอีเวนต์พิชิตฮีโร่อีเวนต์คะแนนพิเศษนะครับผมคะแนน วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยก็ได้รับนะครับผมพวกของตามที่มันบอกเลยนะครับกิจกรรมมาเยอะมาบ่อยแล้วก็แจกกันรัวๆสำหรับเกม CarpeDiem Magic Book นี้นะผมสำหรับใครที่อยากดูวิธีเล่นเบื้องต้นอะไรยังไงผมก็เคยรีวิวไว้แล้วลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดเกมนี้ติดเครื่องไว้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ด้วยผมก็แปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้พร้อมเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ๆนะก็อย่าลืมเข้ามาร่วมเล่นสนุกกับผมได้ในลีกเฮลปาจินะครับตอนนี้ก็มีทั้งหมดสามลีกด้วยกันลีกฟรีกี้ลีกเฮลปาจิแล้วก็ลีกรีวอลนะครับก็เหมือนกับสามเซิร์ฟนั่นเองนะแต่ว่าผมอยู่เซิร์ฟ เฮลปาจินะครับผมอย่าลืมนะเข้ามากันแล้วก็สามารถ ทักแชท โลกเพื่อทักทายกันได้นะครับผมอ่าตรงแชทโลกเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นพวกแบบ วี ไอ พี วี ไอ พี ไหนได้ของอะไรประมาณไหนนะครับผมมันก็จะมีบอกให้เราด้วยเติมไปไม่เสียเปล่าเติมไปได้ วี ไอ พี เติมไปได้ของฟรีใช่นะครับอ่าก็อย่าลืมนะครับผม CarpeDiem Magic Book ฝากไว้อีกหนึ่งเกมด้วยแล้วกัน โอเคก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกับผมเยอะๆนะครับผมผมก็อยู่ประจำเซิร์ฟเฮลปาจินี้เลยเล่นแทบทุกวันเล่นแทบตลอดเวลานะครับผมแล้วมาสนุกด้วยกันกับ CarpeDiem Magic Book กับผมนะครับผม bye ครับ